สวัสดีครับ พบกับแล้วแต่เอก Channel นะครับ อี พี นี้นะครับเราจะพาทุกท่านมานะครับ ร้านยำของเพื่อนผมเองนะครับ อยู่ด้านหลังของสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับ หรือที่คนในท้องถิ่นเรียกว่าตลาดนัดต้นตาล เปิดทุกวันจันทร์นะครับ เวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับจนกว่าของจะหมดนะครับ สำหรับ อี พี นี้ต้องจากกันไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้าฝากกดติดตาม กดถูกใจช่องแล้วแต่เอก Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ